ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านตะกุยค้ำคูณบำรุง ตำบลตรมไพร อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน โดยการบริหารงานของนายชินวงศ์ดีนาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะกุยค้ำคูณบำรุง เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในขณะนี้ยังคงต่อเนื่อง และมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ส่งผลให้โรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ onsite ได้ และต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเป็นแบบ on hand ออนไลน์ และ on demand ซึ่งรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในแต่ละระดับชั้นมีความแตกต่างกันออกไปตามความเหมาะสม ดังนี้ ระดับประถมวัย ใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ออนไลน์ และ on demand สำหรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ดำเนินการโดยครูประจำชั้น ครูประจำวิชา ได้เตรียมใบความรู้ ใบงาน แบบฝึก ล่วงหน้าแต่ละสัปดาห์ แล้วแจ้งผู้ปกครอง นักเรียน มารับทุกวันจันทร์ พร้อมนำส่งใบงานของสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อทำการตรวจความรู้ความเข้าใจ ความถูกต้อง รวมถึงปัญหาและอุปสรรคของนักเรียนแต่ละรายบุคคลสำหรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ออนไลน์ และ on demand จัดการสอนในรายวิชาดังต่อไปนี้ วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์
ต่อไปนะคะเด็กๆคุณครูก็จะพาเรามาแยกตัวประกอบนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของ ห้า เราจะเอาสองขึ้นก่อนหรือห้าขึ้นก่อนก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ ดังนั้นสองก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ห้าก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ดังนั้น สิบ จึงแยกตัวประกอบได้เป็นสองคูณ
วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาวิทยาการคำนวณ
จิราภาเปิดเสียงทักทายครูหน่อยครับ
วิชาภาษาอังกฤษ
เขา
ของ
อ่า his คือของเขาใช่ไหมคะ
ของเขา
ของเขาที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
ใช่นะคะ แล้วอะไร and her her คือ
ผู้หญิง
ของหล่อนใช่ไหมคะ หรือเป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ แล้วทีเนี้ยอันเนี้ยมาดูที่ตรงนี้ my sister
โดยบูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนผ่าน Google Meet และ
my sister คืออะไร sister แปลว่าอะไร sister
Google Classroom ในแต่ละสัปดาห์จะมีการประชุมออนไลน์สัปดาห์ละหนึ่ง
มีถูกบ้างมีผิดบ้างตามปกติแล้วก็จัดการเรียนการสอนเมื่อวาน
ครับปสี่อีกท่านหนึ่งครับ
ครั้ง เพื่อประเมินสถานการณ์ของชุมชน
ครับก็สำหรับของ
เชิญครับ
การติดเชื้อการแพร่ระบาดของโรค
ผม ของผมป สี่ก็จะเป็นวิชา สังคมนะครับเมื่อวานนี้ก็
รวมทั้งปัญหาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
สอนถึงเรื่องเครื่องหมายมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับเครื่องหมายมอกนะครับ
ในรูปแบบต่างๆ ของแต่ละระดับชั้น
ก็มีการให้
เพื่อรับทราบปัญหา
นักเรียน ให้เขากลับไปบ้านไปสำรวจเครื่องใช้ไฟฟ้าของตัวเอง
และร่วมกันหาวิธีแก้ปัญหา
แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาใช้นะครับว่ามีเครื่องหมายพวกนี้รับรอง
ให้เหมาะสมกับสถานการณ์อย่างทันท่วงท
ปีห้าครับเชิญครับปห้า
ครับสวัสดีครับ
ครับ เชิญครับ
ส่วนของป ห้า นะครับ การสอนก็จะเป็นยังยังเป็น on hand อยู่นะครับ และในส่วนวิชาของผมก็จะมีป สี่ ถึงป หก นะครับ เป็น on hand นะครับ และส่วนชั้นมัธยมนะครับ ยังผสม on hand แล้วก็มีการใช้ classroom อยู่ครับผม
ค่ะสำหรับวิชาศิลปะนะคะในช่วงชั้นที่สองป สี่ ถึงป หก นะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นกิจกรรมในเรื่องของการ on hand อยู่ เนื่องจากว่าในออนไลน์เนี่ยเรายัง พบว่าเด็กไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้อะค่ะ ส่วนในเรื่องของใบงานนะคะ ก็พบว่ามีเด็กจำนวนหนึ่งนะคะยังไม่ส่ง
ปัญหาที่พบจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงที่ผ่านมา หนึ่ง ในระดับชั้นประถมวัยและระดับประถมศึกษา นักเรียนบางคนไม่สามารถดูช่อง ดี แอล ที วี ได้ สอง ผู้ปกครองไม่มีเวลาดูแลบุตรหลาน สาม นักเรียนไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับใบงาน ทำให้นักเรียนไม่ทำใบงานมาส่งหรือนักเรียนบางคน ผู้ปกครองจะเป็นคนทำใบงานให้ สี่ ความพร้อมทางด้านอินเทอร์เน็ตและสัญญาณอินเทอร์เน็ตของนักเรียน ห้า ปัญหาทางเทคนิคเกี่ยวกับระบบหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนของครู
ตอนนี้เปิดไมค์หลายคนเลยเสียงอาจจะ
แนวทางและวิธีแก้ปัญหา หนึ่ง ปัญหานักเรียนไม่ทำใบงานส่ง หรือนักเรียนไม่เข้าใจ ทางโรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนเวลาในการรับใบงาน จากการรับทุกวันจันทร์มาเป็นการรับใบงานในแต่ละวัน โดยแบ่งตามช่วงเวลาเพื่อให้คุณครูได้พบปะ สอบถาม และทบทวนเนื้อหาให้กับนักเรียน โดยขอความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอย่างเคร่งครัด และครูจัดทำคลิปสั้นๆ ส่งผ่านช่องทางสื่อสารออนไลน์ที่แต่ละชั้นจัดตั้งขึ้น สอง ให้นักเรียนในระดับชั้นเดียวกันไปเรียนกับเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่มีความพร้อมทางด้านอินเทอร์เน็ต สาม ทางโรงเรียนมีการจัดการอบรมให้กับคณะครูเกี่ยวกับเทคนิคการตัดต่อวิดีโอ การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ สี่ ทางโรงเรียนเพิ่มช่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้กับคณะครู สุดท้ายนี้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านตะกุยค้ำคูณบำรุง ก็เตรียมความพร้อมให้ทันกับสถานการณ์ พยายามสุดความสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้รับความรู้ตามหลักสูตร และบูรณาการให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ